อ๋อเป็นสัญญาณที่ดีแหละแบบนี้ สัญญาณที่ว่าเห็ดระโงกสิเกิดใหม่
แม่นจ้า
ถึงหมู่บ่ใหญ่ก็สร้างขอให้ได้เก็บเรื่อยๆพี่น้อง
ไข่เพิ่น
อืมไข่หน่อยเพิ่น อืมเอาดอกนะ หมู่บ่ใหญ่บ่ผิดเด้ว่าจะพอเรื่อยเนาะ
แม่นจ้า
อ่ะก็สวัสดีกันย่ำเสาร์ๆอีกคือเก่าล่ะพี่น้องทักทายกันเสาร์วันที่สิบกรกฎาคมปีหกเจ็ด เข้าป่าหาเก็บเห็ดคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ รุ่นความใดความมานำกันอีกคือเก่าครับยายเกดคือเก่าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ มามาจากพี่น้องมาเก็บเห็ดน้ำกันจ้า
อืมจอดแหลกแหกมันพี่น้องอยู่เทิงโพ้นโจโคอยู่พุ่น อู้จะเป็นดอกงามแห้ง
กันยังว่าขี่รถผ่านพี่น้องตาคอยดีแต่ได้พันแนมเห็นไว้จอดไปยี่เลี้ยมเตอ
นี่เด้อพี่น้องทาง <laughs> ขับรถผ่านนี่ยายเกดแนมเห็นพี่น้อง เป็นเห็ดไข่เนาะ
เอาเฮ็ดเท่า
เออเห็นเฮาเห็นเฮา มึงเนี่ยพี่น้องจูมงามงาม อ่ะกระทักทายทุกคนทุกท่านพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวแล้วก็ชาวต่างประเทศ
ตัวจีนพกไหวเขาเจ้าเอาเนาะ
อืมปกไว้มึงเนี่ย โอ้ยจูมไหม
โอ้ย
เดี๋ยวจักสามกระตาเด้
พุ่นอีก
โอ้ผลจูมหนึ่ง
จุ่มนึงจ้า
ขายกับเริ่มเกิดใหม่เนาะ
แมนแมน
ขายกับเริ่มเกิดใหม่เด้อพี่น้องนี่
หล่นน้ำกันจ้า
ไปเก็บพ่นนี่แล้วก็สิเดินทางต่อพี่น้อง
ไปเบิ่งโพนเนาะเคยได้เคยหมานเนาะ
อืม อ่ะ ไปหอดเต็มพ่นก็เป็นได้เนาะ
ห้อยฟอนเจ้าฟอนเด้อบัดนี้
เบิ่งพ่นเฮ็ดไข่บ่มีพี่น้องพอเฮ็ดกอหน้าแห้ง เฮ็ดหยังเฮ็ดแดงบ่
แม่มา
ฮะก็สิเก็บทุกเฮ็ดคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ เอ้ามาพอคมเฮ็ดแดงพี่น้องบาดนี้ แดงน้ำหมากบ่ยะเกต
แม่นจ้ะเป็นแดงๆเลยขึ้นเบิดเลย
อุ้ยเต็มเดินเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
เอ้ามีทั้งจุ่มทั้งบานพี่น้องเลือกคัดเอาบานนี้ จุ่มเนาะทั้งนั้นเอาแดงน้ำหมากกับบตีดอกพี่น้องขอให้ได้ขอให้หมาน
จุ่มจ้ะ เป็นหมูป่าน
อืม อุ้ยพึ่งวิ่งพึ่งวิ่งเลยเนาะ
แม่นจ้ะโอ้ตัวนี้ก็ได้
พุ่น เหยียบเด้อทั้งนั้นทั้งหลังนั่น
เห็นอยู่ ติ
อืมเป็นซ้ายเลยพุ่น
ว้าคือพอเป็นเห็ดละโงกวะ
เนาะ
<laughs> เป็นหมูเป็นใต้ขึ้นไปเลย พุ่นอีกจุ่มหนึ่งพ่อใหญ่
จุ่มบ่
แม่แม่ไป
โอ้จุ่มงามตัวละ แม่นเบิดตัวนั้น
แม่นเบิด
อย่างดีๆบ่ต้องเฝ้าอย่าเหยียบ
พี่เอาพี่ก่อน
เฮ้ย
ปั่นเห็ดกอ เนี่ยขาแม่
อืมห่มนี่ตั้งเพิ่นเป็นห่มเพิ่นที่ละนี่แม่นเบิดเอาโลดนี่
ห่มเพิ่น
นี่ นั่นดอกงามๆเลยพี่น้อง
โอ้ย ดอกใหญ่เนาะ
อืม เป็นแดงน้ำหมากพันใหญ่ ปุ่นทั้งปุ่นแม่นเบิดปุ่น เอาปุ่นก้อนก็ได้
อืม โอ้
บ่เห็นสิเอากล่องมาโฟกัสอยู่นี่พูด
<laughs> บ่เห็น โอ้ย
หมอกอ
มันออกเป็นมูงสีได้เร็วเด้นี่
อืม เฮ็ดแดงน้ำหมากกับบ่ตีได้ถ้าเกิดเป็นหมู่จังซี่พี่ยายเกดมาเอาพี่ก่อนจูมเพิ่นนี่
เฮ้ย โอ้ห่มเพิ่นนี่ดีเนาะพุ่น
อืมพูดดอกหนึ่ง
พุ่น มาหมานสีแดงบ่
ช่วงนี้ขอให้หมานพี่น้องเฮ็ดหยังก็แซ่บเบิดล่ะช่วงนี้
ตำสีแดงแล้วไปตำนี่ละโงกเหลืองเด้อบัดนี้
เราบ่ได้คือกันละ บางเทื่อบัดสิมานไปตำเอาข้าวเดียวเด้อพี่น้อง
เฮ้ยหมู่เดียวได้ฟ้อนแล้ว
แม่นเบิดยังว่านั่น
ไม่น่าก็ไปออกคักแต่ผม
โอ้เกิดดีแฮงในนี่
ออกแท่นเฮ็ดผึ่งดำเนาะ
อืมพวกที่ผงดำตัวเกิดในนี่ อุ้ยเพิ่งเวิงได้ดอกนะ
ออกแท่นเฮ็ดผึ่งดำ
ฮะขอให้มีให้เก็บพี่น้องช่วงนี้ เฮ็ดหยังก็เก็บเบิดขอให้หมาน ฮะแกงแสบเพื่อกันล่ะ
น้ำแดงตรงเด้อนี่
เอาลงหมกสองจูม
อุ้ยเนาะ
พอเฮ็ดหยังมัน
นี่ละโงกสาม
โอ้ พอทีละจูมสองจูมเนาะสองจูมงามๆเลยพี่น้องเบิ่งเนี่ย
สองจุ่มยังวะ
น่าสิเป็นหมูบักใหญ่แน่
นี่ที่ละ
หมูน้อยจังสีก็บ่ตีหรอกว่าแต่พอเรื่อย
พอเลื่อย
<laughs> ขออย่าเป็นยางกิโลละดอกพอ
คนนี้ใช่
อีกจุ่มหนึ่งกำลังขึ้นงามๆ
โอ้เฮ็ดหนานี่ออกหมองละดอกเนาะ
เออเฮ็ดช่วงนี้เพิ่นมักสันโดษอ๋อเริ่มพอนะขึ้นแล้วพี่น้องบ้านนี้
อ๋อบัดนี้พอดอกเดียวเด้อเอาพี่ก้อนไปไง
เอาพี่ก่อนบ่
แม่นจ้ะ
เอาตัวนี้สามเลยพี่น้องกำลังเป็นไข่เนี่ย
โอ้ ย
เป็นละโงกเหลือง
นั่น
อืม แสดงว่าเพิ่นสิเริ่มเกิดใหม่อีกได้นี่
เริ่มเกิดใหม่เด้นี่
แต่ว่าบ่พยากรณ์เด้อพี่น้อง
<laughs>
ลุ้นน้ำกันมือต่อมือเอา อีกบานหนึ่ง ร้อยเกิดมองละดอก แต่ก็ถือว่าไข่ได้เริ่มพอให้ละโงกเนาะ
แม่นจ้ะ
พออีกบ่ยะเกต
พ่ออีกหาจุ่มจ้า
ละโงกเนาะ
ละโงกเหลืองจ้า
เอาเขาทาเด้อพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้เป็นสัญญาณแล้วเริ่มพอละโงกเรื่อยแล้วบัดนี้ เป็นสัญญาณที่ดีแหละแบบนี้ สัญญาณที่ว่าเฮ็ดละโงกสิเกิดใหม่
แม่นจ้า
ถึงหมู่บ่ใหญ่ก็สร้างขอให้ได้เก็บเรื่อยๆพี่น้อง
ไข่เพิ่น
อืมไข่หน่อยเพิ่น อืมเอาดอกนะ หมู่บ่ใหญ่บ่ผิดเด้ว่าแต่พอเรื่อยเนาะ
แม่นจ้า ถือว่าหาหกดอกก็ถือว่าเขาทายอยู่เด่น
อืม
อีกดอกหนึ่ง
อ๋อเสาร์วันที่สิบกรกฎาคมปีหกเจ็ดเขาทาอยู่เด้อพี่น้องนี่ นี่เป็นสัญญาณที่ดีแหละเริ่มเห็นเห็ดละโงกอีกรอบรอบที่สามแล้วได้นี่
แม่นจ้ะ
แดงล้างแตกจุ่มนึง
แม่นแต่
เพิ่งเขาคือมีดอกเดียว
ดอกเดียวนี่ว่าขาตัดครับ
เขาคาขนเนาะ
แม่นจ้ะ
ปวกดอกเดียว
ขึ้นอีกดอกนึง
โอ้แสดงว่าเป็นปวกสองดอก เกิดหมูว่าใหญ่เด้อพี่น้องเห็ดปวกตัวนี้แต่ว่าดอกเพิ่นสิงามงามนะ
โอ้ แม่น งามไม่ดีจ้ะ
เอามีหอยเห็ดบดดินยายเกดว่าไง
มองหาเบิ่งดีๆเด้อกัน
อุ้ยดอกเบลอเลย
โอ้ยได้จะแกงเด้อ
บ่ได้กินดนแล้วได้เนาะ
โอ้ยสินี่นี่นี่ดอกนึง
ใช่ล่ะ
นี่ดิ
มาถ่วงแห้งไปตาเต็นนี้ก็ไปกบเต็นนี้ได้นี่ ขมิ้นเนาะ
ตัวหินจ้า
เอาเฟืองดำดอกแหลกของเหม่อ
น้ำเฮ็ดหลงกเมื่อย
เฟืองขมิ้น แกงหวานเด้อพี่น้องเฟืองขมิ้นแต่ว่าเพิ่นบ่หลายเฮ็ดหยัง
เอ็ดแดงน้ำหมาโอ้ขางามเลยเด้อ
โอ้ ย ดอกยางงามตัวละ
โอ้ย ข้าต่อ
ดอกนั้นได้บ่
บ่เปื่อย
มันเปื่อยเนาะ
ตัวนี้ได้อยู่จ้ะ
มัน
ยังกินข้อเพิ่น
โอ้ยอยู่ในสามดอกงามๆเลยบาดนี้
สามดอกเนาะ จะได้ใช้ตาหน่อยได้เฮ็ดเผิงมัน
ตานี่เฮ็ดสมปูสมปุ๋ยเนาะ
แม่นจ้ะ
ช่วงนี้พอเฮ็ดหยังก็สิเก็บเฮ็ดนั่นแหละพี่น้อง มันเฮ็ดปวกโดดเดียว
โอ้ยขาเพิ่น
โอ้ โดดเดียวแต่งามเลยแกงน้ำหมากเป็นหยังเมืองดอกเบิ่น พอเป็นดอกเฮ็ดกอ
ดอกเว้ย จุ่ม
จุ่มก็มีเนาะที่มาพี่ไปสมบูรณ์ดอกใหญ่แห่งเนาะ
ดอกใหญ่ดี
นี่ดอกหนึ่งนี่
ปันเห็ดกอเนาะ
อืม แต่ละดอกพี่น้องพูด
บ่ให้เอาจังได้
แกงหวานแต่เด้อนี่ โอ้ เมาเพิ่นว่าเฮ็ดคนสองป่านี่หวานเบิดล่ะพี่น้องบางเทื่อ เอฟ ซี คอมเมนต์มามันขมบ่พอใหญ่ก็ยังว่าหวานยังว่า บอกในคลิปอยู่ว่าหวานอืมเขาหน่อย
บอกว่าหวาน โอ้ตัวน้อยจ้า
เอาเพิ่งเขาหน่อย คือบ่เกิดหลายๆแน่ล่ะ
มันมีหมองหนึ่งโมโหเป็นสิหลายบ่เด้อพี่กายหลายอีหลี
ตัวนี้เฮ็ดกอหนาแห้ง
แหงอีหลีบ่หนากัน
เอาบดดินนี่แก่
อยากไปเรื่อยๆเนาะ
อุ้ยพอหลายๆนี่แม่พอได้จะแกงนี่
บ่ค่อยสิแกงเที่ยงได้บ่หลายก็สร้าง
อืม
สิแกงอยู่
บ่ได้กินดนนะเด้อพี่น้องเพิ่นเกิดแต่ต้นฤดูพุ่น
แม่น
คือจังได๋จังมาหาวเกิดยามนี่บัด เกิดพอเกิดบ่หลายเนาะเอาละโงกละโงกเลยนี่
จ้า เฮ็ดเลยนี่
ละโงกเด้อพี่น้องนี่
ฝุ่นบาทหนึ่ง
ฮะช่วงกลางฤดูกาลก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องมันก็เป็นน้ำปีคือกันละปีนี้สภาพอากาศเพิ่น
บ่หาย
เออเดี๋ยวห่อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนแห้งเดี๋ยวก็แดดแห้งอยู่พี่น้องหัวเดียว
ตัวเดียว
โดดเดียวเก็บบ่เศร้ากับมันเองได้ล่ะเนาะ
ว่าได้แกงหย่อนพุ่นแล้ว
แดงขาลาย
โอ้ย
คืออยู่ดอกเดียว
เป็นบานอันดอกหนึ่งมิตรขา
ฮะละโงกกะเห็นบ่ปานใดพี่น้อง คือสิเกิดใหม่ หรือจังไดตัวนี้ก็เดายากแห้งพี่น้องเฮ็ดปีนี้ ฮะบกมาหอดสวนเด้อพี่น้องบ้านนี้ เขาปลาที่แหลกมากันพอละโงกเกิดใหม่ม่วนเบิด ว่ามันสิหลายเนาะ
แม่น
เกิดจังไดดอกพี่น้องเฮ็ดปีนี้ก็ได้ ฮะเลยวกลงมาสวน มาเอาหน่อใหม่พี่น้องบ้านนี้ อุ้ยแหนงหลายเนาะยายเกด
แหงหลายนี่ตัวนี้ได้แกงแซ่บ
อืมตัวนี้เป็นแหนงเพิ่น
ไปปอกใส่ถุงไว้จะกินน้ำเลย
ทั้งแหนงทั้งหน่อหลายพี่น้อง นี่ตัว
ปานนั้นมาเอาหมูวันจันทร์เด่น
อืมตัวนี้ที่เป็นหน่อไผ่เลี้ยง
ไปเลี้ยงจ้ะ
อืมตัวนี้เป็นไผ่เลี้ยง ทางเอาทางนี่แหนงเป็นสิปงไม่เลื่อย
ตัวนี้ได้พอดีแกงพอดีเลี้ยง
อืม บางคนก็มักแหนง
นี่
อืมเพิ่นมักแหนงอย่างนี้
รุ่นนี้
อืมแหนงหลายตัวละ
หลาย ทีละจะไปแกง
อืม คันนอมันอวบอวบมันงามเพิ่นก็บ่มักคนเฮาก็แปลกเด้อพี่น้อง
บ่คนเฮาแปลก <laughs>
<laughs>
กับมันหลายเป็นเลือดกินตัว
เออคันมันหลายเพิ่นเลือกบาดนี้มีนอจะกินแหนงคนเฮาก็ได้
แหนงอย่ากินนอ
เออมีแหนงก็จะกินหนอ บ่จบบ่สิ้น นี่ เอาแหนง
รุ่นนี้แซ่บ
ให้แซ่บอีหลีหนาแหลงอืดๆนั่นพี่น้อง
แม่น น้อยๆก็แกงอิ่มเด้
เอ้ยแหนงหน่อยๆค่อยปอกเอา
<laughs>
แซ่บคัก
โอ้ยเนาะ โอ้อวบแห้ง
หลายกออยู่พี่น้อง
หุ่นตั้งลุมโอ้ยยังงามแห้งแหนง
อืมเดี๋ยวพาพี่พาน้องรอเบิง บ่ค่อยได้ลงมาพี่น้อง บางเทื่อกะยายเกดลงมาเอาไปเฮ็ดใส่ถุงไว้ หลังจากมาจากป่าล่ะก็บ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องรับชม อุ้ยกอนี่
โอ้
สาบลาบเลยแหนงอุ้ยแหนง
ยจีล่ะ แหนงของแถดิ
อืม อืมหลายแห่งพี่น้องแหนง
แต่สะอ่อนเนาะ
ก็เพิ่นสิเกิดแหนงกันย้อนทางล่ะพี่น้อง ตัดลำเพิ่นออก ถ้าบ่ตัดลำออกนี่เพิ่นก็แบบว่าแออัดเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็เกิดบ่ดี ออกนอบ่ดี
จะเอาเบิดได้แหนง
เอาเบิดบ่
อืม เอาไปอันนี้ไว้ให้ยายนำ
แกะลวกใส่ใส่ต้มใส่ถุงไว้เนาะ
แม่น จ้ะ
นี่
มันบ่เอาก็เสียดายเพิ่นเพิ่นสิขึ้นยาก
อืม เป็นยาวกับเป็นลำไผ่ ฮะหลายอยู่พี่น้องเนาะใหม่พอได้กินอยู่
หลายค่ะกินดีเด้
แต่ส่วนมากมันก็เป็นลำถิ่มเพราะว่าบ่มีเวลาลงมา
บ่มีเวลากิน
พักกันเขาแต่ปลา เขาปลากลับมาช่วงได้หมานเฮ็ดคักๆก็มาหอด พักกันหล่างเฮ็ดซีนเฮ็ดพี่น้อง แถบบ่มีเวลาลงให้ผมก็มีเวลาลงกับผู้ละคำคำ
หาโมง
สี่โมงหาโมงแรง
ตัวนี้เอาไว้ โอ้ย
ขึ้นสูงเบิดกอสองกอนี่
โอ้ยเสียดาย
อืม
พอดีไอ้คนเป็นล่ำ
พี่ พี่มาเอาทั้งพี่ หลายกอเด้อพี่น้องตามที่เคยถ่ายทำให้พี่น้องรับชมล่ะ โอ้ยตัวนี้กำลังเป็นแท่งนอขึ้นกำลังงามๆเนาะ
พอดีแกงเสร็จ
เบ็ดใส่ถุง ไปนี่ก็ไปปอกแล้วพี่น้อง ปอกแล้วก็พาเป็นเป็นอันนี้เนาะ
เงี้ยจ้ะแต่หมูนั่นเห็ดบ่พาเลยเอาเป็นหยอดเลย
พาแล้วก็ใส่ถุงหนึ่งไว้ไว้กินหน้าแรงแล้วพี่น้อง อีกซี่พี่น้องสนใจก็ทักได้ส่งให้คือกันพี่น้อง พี่
โอ้ย
อุ้ยกำลังเป็นตับเต่าซุ่มนี่
กำลังเป็นตับเต่าขึ้นหลายอยู่
ผลบดีปีนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ปีได้ผลดีผลเกิดดีกว่านี้ตัวนี้ก็มีนอหนึ่งหักบ่ทันยาว
เอาหมูวันจันทร์
โอ้ฟังวันจันทร์นี่เอาเนาะกอนี่
เออเอาไปส่งให้พี่ให้น้องเพิ่น
เอาให้ผลยาวก่อน กอทั้งผลมันกำลังแท่งนอเป็นตับเต่า
อืม
ไปเบิ่งรอห้องเนาะ เบิ่งพี่น้องปีนี้มันแห้งแล้งก็เลยพวกนี้หลายหลายนี่
แมงบง
แมงบง ตัวบง ตามต้นยางนี่เต็มอยู่ เพราะว่าแต่ในต้นยางพี่น้องอยู่ป่าเฮ็ดนี่ก็หลายหลาย
เก็บเลย
มีนอบ่แถวนี่
ต้องเอามือวันจันทร์
วันจันทร์เอาหลายเติบเนาะ
อืมมันกำลังแตกนี่เขาเพิ่นนี่เป็นโอ้ยนี่
อืมกำลังเป็นนอตับเต่า
ดีคือกันเด้อ
ดีคักเนาะ
ดี
ถ้าพอเขาว่ามักกีดขึ้นเอาใหม่
ปอนี่เพิ่นสิพันใหญ่เด้
อืมพันใหญ่นออวบแถวนี้
แม่น
กับไผ่เลี้ยงคือกันล่ะพี่น้อง ก็บ่แม่นว่าพันใหญ่หรอกพันเดียวกันล่ะ
พี่
มันเป็นน้ำดิน ตัวนี้สิเป็นดินฟังห่วย
มีฟัง โอ้ยผม
ดินฟังห่วยดินเป็นสมบูรณ์นอก็เลยอวบงาม
มึงเนี่ย
อู้เนาะ กำลังเนาะ
ก็นั่ง
กำลังแทงนอ กำลังเป็นหน่อตับเต่าพี่น้อง
สามสี่หมื่นเนาะ
เอออีกสองสามมื้อ ก่อนนั้นมันสิเกิดดี มันติดฟังหวย
เปิดได้ปี
ที่ปลูกนี่บ่ได้ปลูกแบบมีแบบแผนหยังเด้อพี่น้อง ฝังไว้ตามหอยหวยตามห้องไปตามหมองได้ดินเพิ่นว่าง
คนกำลังแท่งพญายเหลี่ยม
เป็น กำลังแทงเนาะ
เออ แท่งเต็มเลยพี่ อวบได้ก่อน
ส่วนมากกะที่ ปลูกไว้ให้พี่ให้น้องเพิ่นกินน้ำล่ะพี่น้องนี่ ไว้ฝากพี่ฝากน้องน้ำนี่น้องนึงงามๆให้มันยาวกันเนาะ
ให้มันยาวก่อน แมน
อุ้ยนั่นกำลังแทงขึ้น
อู้เพิ่งนะ อันนี้บ่ได้ปลูกเด้อค่ะนี่
นี่
ต้นน้ำ
เบิ่งเนี่ยกูดูกีดีอยู่นี่ กำลังแทงขึ้น
หลายอยู่พี่
เอฟ ซี ถามว่าผักน้ำหนานี่คือบ่พากันกิน <laughs> กินได้คือกันล่ะพี่น้องนาได้ก็ได้
กินได้
แต่ว่านานี่มันมีแนวหาหลายก็เลยบ่ได้วนผักน้ำบันได มันเกิดเองตามธรรมชาติล่ะพี่น้องตัวนี้
งามเด้อพี่น้อง
ไปเบิ่งกิมซุ่งบัน ซุ่มนี่กำลังแทงเนาะ
โอ้ย
กิมซุ่งเนาะตัวนี้
แม่นอยู่อุ้ยเอานอพี่แล้วแกดีมั้ยตอนนั้นสอง
ปลูกแบบง่ายๆเด้อพี่น้องนี่ อู้หุ่นนอ ได้แหนงเพิ่นมากับฟังไว้ตามฟังหวยฟังห้องเพิ่นก็งามเองเพิ่นเกิดเองเพิ่น ระบบน้ำยังบ่ได้ให้ดอกพี่น้องปลูกนาฝนนี่ล่ะ
เขาจะไปเฮ็ดหน้อไม่สมได้สามหยอด
อุ้ยเนาะฮะตัวนี้เป็นกิมซุ่งพี่น้องเดี๋ยวถ่ายพี่น้องรับชมก่อน เบิ่งกัวเป็นตะแสบแห้งพุ่น ตัวนี้บ่ทันเอาเนาะ
โมพอท่านเอาจ้ะ นี่เอาตัวพี่
เอาไปหลายก็เฮ็ดบ่เบิดหนอขย้อนเพิ่นอวบเลยหนอก็ได้บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเด้อพี่น้องนี่
โอ้ ย
อุ้ย
สุดยอดเลยจ้ะ
ปลูกไว้แบบธรรมชาติ ว่าออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้พี่น้องฝุ่นก็บ่ได้ใส่
บ่บ่ได้ใส่หยัง
บ่ได้ใส่หยังจักอย่างปลูกทิ่มไว้ตามธรรมชาติหาแรงก็บ่ได้ให้น้ำ
โลกกลัว
โลกกลัวอยู่หรอกนอนี่
แม่นจ้ะ
เพิ่นสิกรอบหวานดีพี่น้องกิมซุ่งนี่
เดี๋ยวกำลัง
เนื้อเนื้อเนื้อหน่อใหม่เพิ่นสิหวาน หวานกรอบ อุ้ยน้องงามๆเลยพี่
หนึ่งสองสาม
ฮะเบิ่งกอไหม บ่เอาเนาะบัดนี้เนาะ
บ่จ้ะ
รอเบิ่งซื่อๆนี่บอกก่อน
โอ้ก้อนนี้บ่มีเนาะเพิ่นขึ้นสูงแล้ว
อืมโอ้ยเพิ่นขึ้นสูงเบิดพุ่น
อืม เพิ่นลากขึ้น
อืม แต่ว่าแท่งไม้หลายอยู่พุ่น
นี่อยู่อุ้ยนั่นเด็ได้ได้ลงไปเอาคนหนึ่ง
อืมเป็นเนาะ โอ้นอยาวเติบเนาะ
อืมไปเห็ดน้ำไม่สม
ปลูกก้อนเอาใหม่ก็ได้ปีนขึ้น
โอ้บนนี้ แท่งกันขืนสามหนอนอเลี่ยนกันเลย
ยามลงไปเอาก็ได้ปีนขึ้นปีนลงเด้อพี่น้องพอได้บริหารขานำ
โอ้ ย
บริหารคู่มือปานนั้นก็ยังพี่ตู้พี่ตุ๋ยอยู่ <laughs> แนมลงมาว่ามันเพิ่นบ่มีนอ
โคคะแนนลงมากกว่าเห็นหน่อยเดียว บ่แม่นต้น
มันลงมาเบิ่งนอสาบหลาบอยู่บ้านนี่
มึงเนี้ยพี่น้องพี่กำลังแตก
นี่เพิ่นกำลังพี่น้อง
พี่
พี่
โอ้ย โอ้ยเสียงหัก กำลังแตกเนี่ย
อืม
โอ้หลายตัวนะ
กำลังแตกหลายแฮง ฮะตัวนี้พอดีเฮ็ดหน่อไม้สม โอ้ยเสียงหัก
เสียง
เปาะดียังเนาะ
พอดีฮะ มึงเนี่ยเลี่ยนสามเลยเด้ขึ้นไปฟังนั่นแม่น
ฟังนั่นบ่ ตับเต่าเพิ่นสอนสามเลยตัวนี้
ส่วนสาม <laughs> เกิดพร้อมเพียงแห่ง
ปลูกไว้ตามธรรมชาติเพิ่นมีนอเองตามธรรมชาติพี่น้องปุ๋ยฝุ่นยังบ่ได้ใส่ดอก เอาสันเลยบ่ยายเกต
ไม่ ไม่สั่นเนี่ยนี่ <laughs> นี่
เอาทำอะไรก็ พ่ายเซ่แล้วล่ะ นะหลังจากนี้ที่บ่ได้เอาเด้อพี่น้องที่ทายทำให้พี่น้องรับชมซื่อๆเอาไปหลายกับสิเฮ็ดบ่เบิดเฮ็ดบ่แล้วเนาะ
จ้าเอาซ้ำนี่ละ
อืม ต้องไปปอก ไปพาแหละนำไปหนึ่งละพี่น้องใส่ถุง ไว้กินนาแรง
สิบโลอยู่ <laughs> แบกเก้าเจ้า
สิบโลพออยู่แล้ว กองไว้อยู่เทียงพุ่นเป็นไผ่เลี้ยงเนาะ
จ้า
ตัวนี้สิเป็นกิมซุ่งก่อนนี่บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อเนาะ
บ่
นอสากลากอยู่พุ่นขึ้นสูงแล้วก็มี
ข้างคุณก็มี
เอาไปเผานำเนาะ
เอาไปเผา
อืมเผาแล้วก็เคียนเคียนใส่ถุงไว้
แห้งจ้ะ
เว้าได้อยู่พี่น้องเฮ็ดน้ำเพิ่นบ่เป็นดอก
<laughs> เมืองไหนมันก็มันกำลังขึ้นใหม่
โอ้หน่อขึ้นใหม่งามๆเลย
แค่แค่เอายังไง
อืม แต่ว่าคันรุ่นนี้ไปใส่ถุงบ่ได้พี่น้องเพิ่นเปื่อย
บ่เพิ่นเละ
เพิ่นเปื่อยเพิ่นเละพอเพิ่นยังอ่อนแห้งเนาะ
รุ่นสูง แม่นจ้ะ
ฟังพี่ก็เต็มอยู่ ตัวนั้นอีบุ๊กเด้อพี่น้องนะ อ่ะ เอฟ ซี ลูกเต่าท่านหนึ่งเพิ่นว่า อยากได้หัวพันธุ์ไปปลูก บ่ท่านมีเวลาเด้อลูกเอ้ย มีเวลาเดี๋ยวส่งให้พอขุดตอนนี้เพิ่นก็สิเป็นหัวที่เหี่ยวเหี่ยว นี่เป็นอีบุกปลา แกงได้พี่น้องล่ำเพิ่น บ่ได้ปลูกดอกพี่น้องเพิ่นเกิดเองตามธรรมชาตินั้น รอเรียบขอบให้หน้าคนส่องปลาหลายหลายอีบุกนี่ เราไล่เกิดแล้วบ่
น้องมันเกิดนอไรมันต้องขึ้นได้เดือนใด
เดือนหนาเนาะ
เดือนหนาวคุณได้นอไร
ตัวนี้ที่เป็นกอไลพี่น้อง นอไลไม่ได้ปลูกกับพี่น้องตัวนี้ เกิดตามธรรมชาติ โอ้นี่แหนงเพิ่นมี อืม นี่แหนงหนึ่ง ขนหลายพี่น้องนอไลนี่ นี่กอแถวนี่ก็บ่ได้ลงเบิ่งจักเทื่อได้นี่
บ่
ทางไหว
ขึ้นอยู่ต้นเห็นอยู่นี่
ทางไหวแต่ว่าบ่มีเวลาลงมาเบิ่ง เอ้ย
นั่น
ไปเกตว่าสิบ่เอา เกิดกิเลสอีกแล้วบ่านี่
เมื่อไรมัน สูงมันสูงเขาต้องเอาก่อน
โอ้ ต้องเอาแล้วงามแฮง ให้เลี้ยงพี่น้องตัวนี้ ถ้าเฮาขยันทางแหนงเพิ่นออกเพิ่นก็สิแตกแหนงใหม่ นั่น นั่นการใส่คนบ่ยากเด้อพี่น้อง
เข้าใจเนาะ
หมอมันผ่านเข้ากระทางเลย
<laughs>
นั่นนอหนึ่ง
ตัวนี้บ่เอาเนาะ
หมอเอานอตัวยาว
บ่บ่
อืมเนี่ยตัวนี้นอยาวแห้งพี่น้องอุ้ยนออวบแห้งนอไอ้กอนี่
อวบสิ แต่ว่าไปเผาก็ได้ได้หรอพญเหลี่ยม
บ่
เผาเนาะ
อืม
ขึ้นหลายมันบ่ดี
ลำมันหลายหลายก็ได้ทางถิ่ม
แม่น
อืม
เอาเก็บเอาเด้อขอทิทางก็จะบอกไปทางแล้ว
อืม มีดไว้บ่ล่ะ
ไว้
เออคันเฮาขยันทางนี่แหนงมันก็ปงไม่เรื่อยๆ ขยันมาหักไปไปเฮ็ดใส่ถุงไว้นาแรงเฮาก็ได้กิน เอ้าที่ยืนเว้ายืนทายถ้ำมันยืนซื่อๆเด้อพี่น้องคนในไพ่ตาบักใหญ่หนึ่งนี่ อุ้ยมีแต่น้องงามๆตัวนี้
ลองมามา
โอ้ ไผ่เลี้ยงตัวนี้
อู้มันกำลังแตกอยู่
อืมแตกใหม่หลายนี่ก้อนนี่คือกันยายเกตนี่ นี่ถ้าเพิ่นบ่หกเกิดดีเด้นี่
ก็ดี
อืมถ้าทางขยันทางออก
บ่ มันนี่เศร้าขยันล่ะ
<laughs>
เศร้าล่ะ
ขยันทางนี่แนงนี่เกิดตลอด
อุ้ยสิ เนี่ยบ่เห็น
อืม นอบ่เอ้ยนอบักงามตัวนั้น
โอ้
หลายพี่น้อง เลาะบ่ทั่วดอกไอ้ไผ่เลี้ยงนี่ปลูกหลายกว่ากิมซุ่งอยู่ กิมซุ่งอยู่ผุนสองกอบ่ไปดอกเนาะ
โอ้ไปบ่ได้ดอกไกลฮะ
ไก่ ปานนั้นว่าสิเอาซ้ำหนึ่งเนาะ บัดมาพอละสะออนเด้อพี่น้องคุณมีแต่นออวบๆงามๆมาพอเลยอดใจบ่ได้
ใจบ่ได้
โอ้ย
สุดยอดเลยจ้ะ ข้าวโลอยู่ดอก
ก็สิเป็นไผ่เลี้ยงกับกิมซุ่งล่ะพี่น้อง ตัวนี้สิเป็นไผ่เลี้ยงตัวนี้ เนื้อไผ่มันก็สิหวานคือกันพี่น้องตัวนี้
นี่แม่เขาหมักเนี่ยคือนอนนั่งดินเลย
อืม ถ้าเฮามีน้ำระบบน้ำนาแรงเพิ่นเกิดเบิดแรงเด้อพี่น้องนี่ไผ่เลี้ยงนี่กิมซุงนี่คือกัน ไผ่ที่คนสองปลานำมาปลูกนี่สิเป็นไผ่แรงทั้งสองไอ้สายพันธุ์พี่น้อง แต่ว่าปลูกไว้ตามธรรมชาติอาศัยน้ำจากฟ้าเพิ่นก็เลยเกิดนานี่นอเพิ่น อุ้ยหลายแห่ง
หลาย <laughs> สอบกูไม่ได้เอามา
ไผบอกบ่มันเห็ดมาหาหน่อใหม่มันเป็นยังหน่อบาดนี่
คุณเด้เฮ็ดข่อย
เห็ดกับมันอยู่เด้อล่ะพี่น้อง แต่ว่าเห็ดปีนี้จักเพิ่นเกิดจังไดพี่น้องมึงเนี่ย ละโงกก็มี ที่แหลกพอละโงกจนหาวเนาะ
หาวหาให้ลง
อืม ก็ได้แกงหมักใหญ่พี่น้องเกือบเต็มกระตาอยู่เฮ็ดก็ได้ก็สิเป็นพวกเห็ดละโงกเห็ดดินเห็ดร่วม เห็ดดินบางอันนี้ก็บ่ได้ทายถ้ำเด้อพี่น้อง ฮะหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้
มันสิเก็บเฮ็ดละโงกคักๆเด้บัดนี้
อืมว่าสิเอาละโงกก็คัก เฮ็ดดินตอนเก็บเฮ็ดดินบ่ทายถ้ำเลยพี่น้องสาวหาละโงกอย่างเดียว พอออกจากดอนนั่นหาไสก็บ่มีบัดนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
แปลกเด้อพี่น้องปีนี้ ฮะกับพากันลงมาให้มาสวนหมานตัวนี้หมานแท้บัดนี้
ของแท้ดีเลย
เหลือกะตา สามสิบโลอยู่บ่จักเนาะ
พุ่นแล้ว ตัวนี้ก็บ่รุดได้สิบห้าโล
อืม
อืม
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คือซีเมนซ้ำนี่ล่ะพี่น้องตอนไปปอกไปพาไปหนึ่งก็คือสิบได้ทายทำให้พี่น้องรับชมเด้อพี่น้อง เพราะว่า กสิได้เฮ็ดผลละคำๆผลเนาะ
แม่น
เพราะว่ามาแต่ป่าเมื่อยพี่น้องขันกลับเมื่อไปเฮ็ดเลยทายทำเลยกับเมื่อยพี่น้องคันสิไปเฮ็ดคำๆผลละ ช่วงอากาศเย็นๆผล อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้อง รุ่นน้ำกันมืออื่นว่าสิเขาไม้ใดป่าใดส่วนไม้มือนี้คนส่องป่าลืมแจ้งเป็นไม้ป่าบันบกเด้อพี่น้องที่ไปมือนี้ ยอดใดยอดมันก็ซ้ำเห็นในกระตาล่ะ ไปหมองอื่นกับบ่มีเนาะคนเกิดอยู่ดอนเดียว
โอ้ย มันก็เฮ็ดให้ข่อยหาวอีหลีได้โปโลปิลีอยู่
อืม บ่เป็นไม้ป่าบ้านน้องเมฆพี่น้องมื้อนี้เป็นไม้บานบก
อืม ไข่ก็มี
อืม
จะเป็นจังได
เกิดบ่จริงบ่จังเนาะ
แม่น
เมื่อเพิ่นเริ่มเยือนบ่จักคือ หลุดน้ำกันมืออื่นมือเฮ้อพุ่นล่ะพี่น้องเฮ็ดปีนี้บ่เดาเด้อพี่น้องพยากรณ์ไปก็บ่ถูก คุมเพิ่นสิเกิดหลายก็ขึ้นข้าวหนึ่งข้าวเดียว อ่าสำหรับคลิปนี้ซ้ำนี่ละพี่น้องลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่เชิญชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องสนใจก็สอบถามได้เด้อพี่น้องนี่กิมซุ่งกับไผ่เลี้ยงนี่มานคักน้องมื้อนี้
ง่ายมันแล้วเนาะ <laughs> นอนแล้วโลกเด้อ
มานจะเสียวเมื่อบ่ได้บ่เด้อพี่น้องมานี่ เขาปลากับมันอยู่เฮ็ดมันเกือบเต็มกระตาอยู่พี่น้อง
มันเกือบเต็มตาจ้า
แต่ส่วนมากก็สิทายถ้ำแต่พวกเฮ็ดผึ่งกับเฮ็ดละโงกส่วนพวกเฮ็ดดอกก็ทายถ้ำนิดหน่อยเนาะ
แม่นจ้า
เข้าใจว่าสิมันเฮ็ดละโงกมันล่ะ อ่ะก็ลงมาให้มาสวนพี่น้องบ่มันเฮ็ดปานใดก็ถือโอกาสลงมาเบิ่งหน่อไม้นำ พอได้เอาไปเฮ็ด ตามที่บอกในคลิปล่ะพี่น้อง
ไป
หนึ่งไหวเนาะ
จ้า
หนึ่งใส่ถุงไหวกินนาแรง
ตัวนี้ก็สิเฮ็ดเป็นหน่อไม้ดองเนาะหน่อไม้สมจ้ะ
อืมหน่อไม้สมหน่อไม้ดอง อ่ะซ้ำนี่ละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ บอกหลายบ่ได้บายมากเพิ่นคึมโลด คอยลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งพอกันใหม่มืออื่นสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ